สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ แม่ Nong Wray ก็ถือโอกาสนะคะ ออกมาช่วยงานบุญนะคะ เข้าพรรษาในศาลากลางหมู่บ้านนะคะ แล้วก็เลยมาจ่ายค่าไฟนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาเองนะคะ ในวันนี้ที่ค่อนข้าง ถือว่ายากมากนะคะ กว่าจะได้ออกมานะคะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้น้องลูกสาวคนโตมานะคะ ก็ได้ดู Nong Wray ให้นะคะ วันนี้แม่ Nong Wray ก็เลยยาวมาถึงที่นี่เลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แม่ Nong Wray มาที่นานะคะ นี่นะคะ ตอนนี้มารับชมนาของตัวเองนะคะ กว่าตั้งแต่แม่ Nong Wray หว่านนะคะ ทุกคน ก็เพิ่งได้มีโอกาสนะคะ ได้มา มานานะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ ดีใจมากๆนะคะ แอบลุ้นนะคะ แอบลุ้นตั้งแต่ไกลๆนู่นนะคะ ที่ขับรถมานะคะ กลัวว่าข้าวของเราจะเป็นเหมือนปีที่แล้วนะคะ ทุกคน ปีที่แล้วคือ ค่อนข้างบาง บางแบบมากๆนะคะ ปีนี้ก็ถือว่ายังบางอยู่ แต่ยังพอโอเคนะคะ ทุกคน แล้วหญ้าก็ไม่เยอะเหมือนปีที่แล้วนะคะ นี่นะคะ แม่ Nong Wray ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้รับชมกันนะคะ นี่ค่ะ คือพอแบบใกล้นาเราแล้วนะคะ ก็มีความตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ลุ้นนะคะว่านาข้าวของเรานะคะ ข้าวของเราจะเป็นอย่างไรนะคะเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเดินไปดูรอบๆด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังถือว่ามีหญ้าอยู่นะคะ แต่ว่าจะเป็นหญ้าแบบว่าที่แนบกับพื้นนะคะ ไม่ค่อยเยอะนะคะ ปีที่แล้วนะคะ นาข้าวแม่ Nong Wray คือค่อนข้าง หญ้าเยอะมากนะคะ แล้วก็แทบไม่มีต้นข้าวเลยค่ะทุกคน แม่ Nong Wray นะคะ ปีที่แล้วได้จ้างเขามานะคะ เพื่อแซมข้าวนะคะเนาะ ดำแซมเอานะคะ ปีนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูรอบๆกันนะคะ นี่นะคะ มาก็ยิ้มออกเลยค่ะทุกคน ก็รู้สึกว่าโอเคมากๆจากปีที่แล้วนะคะเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีน้ำเนาะนี่นะคะ ฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะคะ ตกบ้างก็ อาจจะมาแล้วก็เงียบหายไปหลายวันค่ะทุกคน นี่นะคะ บางช่วงบางตอนก็มีแบบ ตรงที่เป็น แอ่งนะคะ ก็จะมีน้ำขังนะคะ อาจจะทำให้ข้าวเราไม่งอกนะคะ แต่ก็ถือว่าส่วนน้อยค่ะ นี่นะคะ หูบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลมตลอดเลย ถ้าแม่ Nong Wray มีอินเทอร์เน็ตในนี้นะคะ แบบว่าสะดวกนิดนึงนะคะ แม่ Nong Wray อยากไลฟ์สดที่นี่มากๆเลยค่ะทุกคน คืออากาศดีมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันค่ะ โอ้ลมตลอดเลยค่ะ พอมาที่นานะคะ ก็จะนึกถึงภาพบรรยากาศเมื่อก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบ นาที่เล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่แบบนี้นะคะ เล็กๆเล็กๆนะคะ แล้วก็คันนา ไม่ค่อยสูงนะคะ เตี้ยๆต่ำๆ เพราะว่าเขาใช้จอบขุดเอาเนาะ สมัยนี้เขาก็มีใช้รถ ไถนะคะ ดันเป็นคันนาได้เนาะ นี่นะคะ ความแตกต่างจากอดีตในปัจจุบันนะคะ ก็ ถือว่าพัฒนามาเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะคะ ว่าคุณตาปลูกอะไรไว้บ้างนะคะ ตอนนี้คุณตานะคะ หลวงตาเนาะ คุณพ่อนะคะ ก็บวชเป็นพระแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ มีมาปลูก ข้าวโพดนะคะเนาะ นี่นะคะ ก็เริ่มโตแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลมตลอดเลย เดี๋ยวมาดูนาแรกนะคะ ที่เราได้หว่านข้าวในช่วงที่แม่ Nong Wray ได้ลงคลิปไปให้รับชมกันนะคะเนาะ นี่ค่ะทุกคน นานี้ นี่ค่ะ เขียวขจีเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันค่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีฝนมาเยอะๆนะคะ อ๋อ ไม่ต้องเยอะเนาะ ถ้ามีฝนมานะคะ ก็จะมีน้ำในนาบ้างนะคะ ก็น่าจะสวยมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูสระน้ำนะคะ ว่าตอนนี้น้ำเยอะไหมนะคะ อ๋อ ก็มีน้ำเยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ช่วงนี้เราไม่ได้มาหว่านปลากันแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปล่อยปลาเนาะ บางท่านก็จะปล่อยปลาเลี้ยงปลาในช่วงนี้นะคะ แม่ Nong Wray จะเดินไปดูอีกฟากหนึ่งฝั่งข้างหลังนู่นนะคะ ว่าข้าวฝั่งนู้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะที่นาทางนี้เราไม่ได้เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรแล้วนะคะ ก็จะ เอ่อไม่มีไก่มา มาจิกกินแล้วเนาะ แต่อาจจะมีนะคะ มีบ้านข้างๆฝั่งนี้นะคะ เขาจะมีเลี้ยงไก่อยู่เนาะ บ้านเขาติดกับนานะคะ เขาก็อาจจะมีเลี้ยงแต่ก็อาจจะมาไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ โอ้ยนี่นะคะ เราเดินมาดูฝั่งนี้มีกระทือด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ Nong Wray เก็บไปด้วย หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน อืม ฝั่งนี้ค่ะทุกคน ก็ถือว่าโอเคนะคะ นี่นะคะ ปีนี้เราหว่านหนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะเนาะ เพราะว่าผลจากปีที่แล้วก็ข้าวไม่ค่อยงอกนะคะ อาจจะเป็นจาก ยุ้งข้าวของแม่ Nong Wray เองนะคะ ซึ่งแม่ Nong Wray เก็บข้าวในยุ้งข้าว ของแม่ Nong Wray ที่ ด้านรอบนะคะ รอบนอกของยุ้งข้าวนะคะ จะเป็นสันไทยโดยรอบเลยนะคะ หลังทุกอย่างเป็นแบบว่าสันไทยนะคะ แล้วความร้อนอาจจะสะสมเยอะ แล้วทำให้ข้าวอาจจะไม่ค่อย ดี อาจจะเกิดเชื้อราก็ได้นะคะ พอปีที่แล้วนำมาหว่านนะคะ ก็ทำให้ข้าวไม่ค่อยงอกค่ะทุกคน ปีนี้นะคะก็นี่ค่ะ นี่ค่ะฝั่งนี้นะคะ อ่าถือว่าโอเคค่ะ ทางนู้นก็จะเป็น ไร่นาส่วนผสมของเพื่อนบ้านนะคะ ก็จะปลูกทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกฟากหนึ่งกันค่ะ นี่ค่ะ มาดูฝั่งนี้ก็ยังคงสวยงามค่ะทุกคน นี่ค่ะ เรามาเจอสะเดานะคะทุกคน เราก็เก็บสะเดาค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ และนี่ค่ะ ตอนนี้แม่ Nong Wray ก็มายืนอยู่ตรงกลางระหว่างนานะคะเนาะ นี่นะคะก็จะดูภาพโดยรวมนะคะ ว่านาข้าวของเราปีนี้นะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนามาให้ได้รับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้แม่ Nong Wray ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ